อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24 ที่หนึ่งในใจเซอร์จิมแรดคลิฟปูดชื่อกุนซือคนโปรด เซอร์จิมแรดคลิฟผู้ถือหุ้นปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเคยเปิดปากในอดีตถึงผู้จัดการทีมที่เขาโปรดปรานมากที่สุดแล้วท่ามกลางกระแสข่าวว่าเอริกเทนฮากนายใหญ่ปีศาจแดงมีโอกาสตกเก้าอี้สูงเนื่องจากสร้างผลงานไม่เข้าตาผู้บริหารชุดใหม่ แรดคลิฟพาตัวเองเข้ามามีบทบาทกับทีมโปรดได้สำเร็จ หลังเจรจาขอซื้อหุ้น 25% ของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาได้จากตระกูลเกลเซอร์ ต่อสถานการณ์ล่าสุดในทีมปีศาจแดงมีการลือกันหมาดๆว่าโชเซ่ มูรินโญ่อดีตกุนซือของสโมสรหวังได้กลับมารับงานอีกรอบหลังโดนโรม่าทีมในเซเรียอาปลดโดยเขาเหตุผลว่า ยังปฏิบัติภารกิจกับทีมผีแดงยังไม่ลุล่วง อย่างไรก็ดีต่อประเด็นกุนซือคนใหม่ของปีศาจแดงสื่อได้นำบทสัมภาษณ์ของมหาเศรษฐีชาวผู้ดีที่เคยเอ่ยปากกับเดลี่เทเลกราฟเมื่อปี 2018 มาตีแผ่ว่าเขามีกุนซือคนโปรดในใจแล้ว จากการให้สัมภาษณ์ครั้งนั้นเซอร์จิมแรดคลิฟระบุว่าชื่นชอบฝีมือของเป๊ป กวาร์ดิโอลาเจอร์เก้นคล็อปและโปเชตติโน่พร้อมทั้งตำหนิมูรินโญ่และอันโตนิโอคอนเต้ คนที่ผมชื่นชอบคือดิเอโก้ ซิเมโอเน่ผมรักเขา ผมถือตั๋วปีของเชลซีก็จริงแต่ผมทำมาหลายปีแล้วแม้ว่าผมจะเป็นแฟนตัวจริงของแมนยู หากคุณมี6ทีมที่ต่อสู้เพื่ออันดับจ่าฝูงคล็อปเป๊ป กวาร์ดิโอลาและโปเชตติโน่เป็นกุนซือที่ดี เมื่อคุณมองดูมูรินโญ่เขาแย่ลงเช่นเดียวกับคอนเต้เขาทำลายลุคชอเมื่อซีซั่นก่อน ปิดตำนานหัวฟูเฟลานี่ประกาศแขวนสตั๊ดแล้วในวัย 36 ปี มาริยัน เฟลานี่อดีตกองกลางหัวฟูของเอเวอร์ตันและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศแขวนสตั๊ดเป็นที่เรียบร้อยในวัย 36 ปี ผมเขียนโพสต์นี้เพื่อประกาศว่าผมจะวางมือจากการเป็นนักเตะอาชีพหลังค้าแข้งมานาน 18 ปี แต่มันเริ่มต้นมานานก่อนช่วงเวลา 18 ปีเหล่านั้นผมจำเกมแรกของผมในตอนเด็กได้ราวกับมันเกิดขึ้นเมื่อวานการซ้อมกับพ่อของผมอย่างไม่รู้จักจบสิ้นเกมแรกกับสตองดาเลียสและเกมแรกกับทีมชาติเบลเยียมเวลามันผ่านไปเร็วนะ เป็นเส้นทางอันไม่น่าเชื่อผมรู้สึกขอบคุณที่ได้เล่นกีฬาที่ผมรักในระดับท็อปผมภูมิใจที่ได้เป็นนักเตะของสตองดาเลียสในเบลเยียมเอเวอร์ตันและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในสหราชอาณาจักรรวมถึงซานตงไทซานในจีน เป็นเกียรติที่ได้เล่นให้กับทีมชาติเบลเยียมในโอลิมปิก 2008 ยูโร 2016 ฟุตบอลโลกปี 2014 และ 2018 ผมได้เล่นต่อหน้าแฟนบอลดีที่สุดในโลกและผมอยากใช้ช่วงเวลานี้ขอบคุณพวกเขาสำหรับการเป็นกำลังใจให้อย่างไม่ลดละตลอดเส้นทางอาชีพของผมแรงกระตุ้นและ passion ของพวกคุณเป็นแรงผลักดันให้กับผม ทั้งหมดนี้จะเป็นไปไม่ได้เลยหากไม่มีครอบครัวของผม เพื่อนร่วมทีม โค้ชที่ปรึกษาและทุกคนที่เป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางที่ผมก้าวผ่านมา ความรักคำชี้แจงและแรงสนับสนุน ความเป็นมิตรที่มอบให้ต่างประเมินค่ามิได้ขอบคุณจริงๆ ผมตั้งหน้าตั้งตา รอความท้าทายใหม่เมื่อก้าวสู่บทบาทใหม่ในชีวิตของผม แต่วางใจได้เลยว่าผมจะเป็นกำลังใจให้กับเกมอันสวยงามต่อไปในแบบที่ผมทำได้ แล้วเจอกันใหม่ เฟลไลนี่สร้างชื่อตอนค้าแข้งให้กับพรีเมียร์ลีกกับเอเวอร์ตันและแมนยูก่อนย้ายไปซานตงไทซานสโมสรในลีกจีน ช่วงบั้นปลายการค้าแข้ง และสุดท้ายก็ถึงเวลาที่เขาจะยุติเส้นทางอาชีพลง อังกฤษอย่าช้า เผยกาหน้าทาบทามไมนูรับใช้ทีมชาติชุดใหญ่แล้ว สมาคมฟุตบอลกาหน้าทาบทามคอบบี้ไมนูกองกลางตัวรุ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้โอนสัญชาติ สมาคมฟุตบอลกาหน้าสนใจติดตามและดึงดูดคนที่มีความสามารถซึ่งมีคุณสมบัติเหมาะสมมารับใช้ชาติ คอบบี้เป็นหนึ่งในคนที่มีความสามารถอย่างน่าทึ่ง และสมาคมก็อยากจะร่วมงานกับเขา และคนที่เหมือนกับเขาอีกมากมายทั้งในบ้านเกิดและต่างแดน ไมนูทำผลงานได้น่าประทับใจให้กับปีศาจแดงและได้รับโอกาสอย่างสม่ำเสมอในช่วงหลัง มิดฟิลด์วัย 18 เพิ่งทำประตูชัยนาทีที่ 97 ช่วยปีศาจแดงบุกชนะวูฟแฮมป์ตันวันเดอร์ 4-3 เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา ปัจจุบันไมนูลงเล่นให้กับอังกฤษ U19 แต่ด้วยฟอร์มที่โดดเด่นกับสโมสรทำให้ล่าสุดกาน่าโน้มน้าวหวังให้เขาเปลี่ยนสัญชาติ ไมนูยังไม่เคยลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของทีมชาติอังกฤษเลย แต่แน่นอนว่าตอนนี้เขาเป็นหนึ่งในเป้าหมายที่แกเรธ เซาธ์เกตกำลังจับตาอย่างใกล้ชิดก่อนลุยยูโร 2024 ที่เยอรมัน